สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ประคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่ที่สองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเป็นการชกกันระหว่างดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์กางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินครับ พุทโธไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าพุทโธจิตอาสาบางแก้วครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับขออภัยครับทั้งคู่นี่ชกกันหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันนะครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ดอกไม้ป่าชนะยอดอมรินทร์รถสวนจ่าเจแล้วมาน็อกยกสามเพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่ขณะที่พุทโธครับฟอร์มหลังต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เจอครับ ไปโดนเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์น็อกยกสี่ที่ราชดำเนินล่าสุดก็เสมอกับพัฒนาชัยวอุรชา นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับสิบเอ็ดต่อแปด บนเวทียกที่สามครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวา เน้นแน่นอนครับดอกไม้ป่าชื่อก็ต้องบอกถึงยี่ห้อครับเพราะซ้ายนี่ยาวๆสาดอัดเข้าไปครับแต่ว่าพุทโธเองก็มีเข่าในครับเดินเบียดเดินชนตลอด ขยับแข้งซ้ายโต้ขวาคืนยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับจังหวะนี้ครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาแข้งซ้ายดอกไม้ป่ามาอุ้ยโดนขวาคืนไปจับใน พุทโธพยายามจะเด้งเข่าซ้ายมา พยายามจะโหนกดลงมาครับเด้งเข่าขวาอีกทีครับจังหวะนี้กรรมการแยกก่อนครับอยู่ใกล้เชือก ขยับเดินเปิดเกมบ้างครับดอกไม้ป่าโดนถีบทำลายจังหวะไว้ พุทโธยังดูตั้งรับจับทางยังดูใจเย็นครับ ซ้ายของดอกดอกไม้ป่ายัง พยายามจะสาดเข้าไปครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจับในอีกครั้งอือศอกขวางัดเข้าไปแข้งขวาคืนทันที มีดีกันคนละอย่างครับนอกกับในครับแข้งซ้ายไม่ถึงดึงตัวหลบได้ขยับขยับวางแข้งขวาเกี่ยวได้ครับเกี่ยวต่อยหมัดหนึ่งสอง พยายามจะขึ้นคอเด้งเข่าซ้ายมาพุทโธเด้งเข่าขวาเติมเข้าไปอีกทีครับจังหวะนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับพุทโธ ไปอุ้ยแข้งซ้ายลูกแรกกับฮุกขวาฮุกซ้ายของทางด้าน พุทโธครับประกบในอีกครั้งครับพยายามจะลูดลงมาเด้งเข่าซ้ายเติมเข้าไป พยายามจะลูดลงมาแต่ว่ากรรมการเบรกไว้ก่อนครับทั้งคู่ใกล้เชือกเลาะเชือกกันไปหน่อยครับเดินต่อเนื่องครับวางแข้งซ้ายสาดยาวๆนำทางเข้าไปครับแล้วก็โต้แข้งขวาคืนยังติดบัง ขยับขยับแข้งขวาเตะแล้วพับคาไว้จับในได้อีกทีเด้งเข่าซ้ายมา ช่วงปลายยกที่สามครับ เด้งเข่าขวาอัดกันไปแล้วก็หมดยกที่สามครับโอ้โหเดี๋ยวตามกันต่ออีกสองยกที่เหลือจะจบแบบไหน ตามต่อเกมบนทียกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสาม มาดูครับว่ายกนี้ดอกไม้ป่าจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์แบบไหนครับปล่อยตัวยกที่สี่ก็เดินทันทีครับขยับวางแข้งขวาก่อนครับทางด้านพุทโธ ดอกไม้ป่าเป้าหมายของเขาคือจับในตีครับแต่ว่าจะตีได้มากน้อยแค่ไหนครับรอติดตาม ขึ้นคอได้ขยมตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ ขยับตุ้ยดักวางแข้งขวาสวยครับทางด้านพุทโธจับในได้พยายามจะขวางครับ ไล่แขนเสียบเข่าขวามาขยมกันอยู่มุมแดงครับเด้งเข่าซ้ายดอกไม้ป่าไม่สนใจครับนี่เป้าหมายของดอกไม้ป่าคือจับในตีครับแต่ว่ายังตีไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับจังหวะนี้ครับแล้วก็เดินต่อเนื่องเบียดเข้าไปขยับขยับ อืมโอ้ยแข้งขวา แลกกับหมัดซ้ายครับสะดุ้งเลยครับทางด้านพุทโธโดนต่อยซ้ายครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับเด้งเด้งเข่าซ้ายแล้วก็ยัดเข่าซ้ายครับจังหวะสุดท้ายนี่ถือว่าทำได้ดีครับพุทโธ แต่ว่ายังคงเดินต่อเนื่องครับต้องดูว่าไปปลายจะคุมเกมคุม สถานการณ์อยู่หรือไม่ครับแข้งขวาพอได้จังหวะที่จิ้มมาซ้ายเสียบเข่าซ้ายเติมเข้าไป บรรยากาศบนล็อกนี่เสียงดังลั่นครับทางด้านดอกไม้ป่า นี่ครับพุทโธเองก็ถ้ายุบถ้าย่นนี่ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับ วัดกันที่พละกำลังครับหัวใจใครจะอึดจะทนกว่ากันขยับวางแข้งขวามาแข้งขวาเตะแล้วพับเท้าแข้งซ้ายจิ้มหมัดซ้ายเติมเข้าไปจับในได้เสียบเข่าซ้ายดอกไม้ป่าเริ่มคึกแล้วเด้งเข่าซ้ายอีกทีโอ้โห จังหวะจากนี่โดนยัดเข่าซ้ายครับ แล้วก็เดินต่อเนื่องเบียดเข้าไปเหมือนเดิมครับฮุกแข้งขวายาวๆแข้งขวาอัดเข้าไปจิ้มหมัดซ้ายกดแขนไล่แขนตีได้ไหมครับ จังหวะนี้ครับเด้งเข่าขวาไม่มีอะไรกรรมการแยกก่อน ยังคงเดินต่อเนื่องครับดอกไม้ป่าขยับโยกเข้าไปแข้งขวาไม่ถึงอืมซ้ายก็ยังไม่ถึงครับโอ้ยแต่ว่าโดนแข้งขวายาวๆ นี่ครับโอ้โหยังพอมีเวลาให้กับดอกไม้ป่าครับสถานการณ์บนล็อกนี่ยังรอเขาอยู่ ขยับโยกเข้าไปวางแข้งขวาขยับ ขยับขยับใครออกก่อนแข้งซ้ายไม่ถึงโอ้ โอ้ล็อตโอ้โห ขึ้นเด็ขึ้นเด็ โอ้ พลิกล็อกครับโอ้เหลือเชื่อครับโอ้โห ฮุกขวาทีเดียวครับโอ้จังหวะนี้ครับ เป็นไปได้อย่างไรครับโอ้โห นี่ครับกรรมการชูมือให้ดอกไม้ป่าครับฮุกขวาครับโกงความตายครับเอาชนะน็อก พุทโธจิตรสาบางแก้วบรรยก นี่ครับโอ้โหชนะไปแบบ สุดสวยครับ เริ่มเลยเริ่มเลยโอ้โหเหลือเชื่อครับโอ้โห บรรยากาศบนล็อกนี่ ทำท่าจะเงียบแล้วครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับพลิกกลับมาเอาชนะน็อกในยกที่สี่ครับ นี่ครับดูยังมึนยังงงยังไม่ฟื้นเลยครับทางด้านพุทโธ เดี๋ยวไปหนึ่งไปลงไปลงไปรอเลยก็ได้ นี่ครับเหลือเชื่อครับเป็นไปได้อย่างไรต้องหิ้วปีกแล้วครับทางด้านพุทโธ เนี่ยมวยไทยเป็นไปได้หมดครับเตะอยู่ดีๆครับโดนฮุกเคาะจังหวะเดียวครับหลับครับ เดี๋ยวดูหลังเกมครับ ยังไม่ฟื้นครับทางด้านพุทโธ เหมือนงงก็ต้องหิ้วปีกครับ